ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงตรง วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด พอได้ชุ่มช่ำอยู่พี่น้องพอได้ชุ่มช่ำอยู่ ฝนกำลังโปรยปลายลงมาครับ ทั้งถ่ายวิดีโอทั้งย่านได้พี่น้องเอ้ยฟ้าห้องบึ้มๆอยู่ ย่างเข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วครับผม ถึงฤดูบานข้าวฤดูทำนาครับพี่น้อง พอได้ชุ่มช่ำพอได้ชุ่มช่ำครับ เย็นสบายแฮะ หลังจากที่ห่อนมาหลายมือครับผม อุบลราชธานี พอได้ไต่กบไต่เขียดอยู่ครับผม พูดนะ เย็นสบายเย็นสบายครับพี่น้อง อยู่โคกหนองนาคือเก่าเหรอเนี่ยอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียว ไปใส่บ่ได้ครับฝนตกเฮ็ดงานเครื่องมือมื้อนี้ เตรียมตัวไปไต่กบครับมื้อแลง ไต่กบไต่อึ่ง ผู้ใดอยากกินกบกินอึ่งก็ ทักแชทนะครับ สั่งจองได้ครับพี่น้อง จัดเต็มจัดหนักมื้อแลง จางบักสังอีกแล้ว